เอาล่ะก็สวัสดีชมทุกท่านกันด้วยนะฮะกลับมาอยู่กันใน Skibiverse กันอีกรอบหนึ่งนะก็ในวันนี้นะฮะคนสร้างได้ทำการเพิ่มมาตั้ง2ตัวใหม่เลยนะซึ่งนั่นก็คือตัวของฝั่ง skibidi toilet นั่นเองนะซึ่งมันก็คือ berserkermutant แล้วก็ buzzsawmutant นะซึ่งก็เป็นแบบ skibidi toilet ที่ค่อนข้างแปลกมากเลยนะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มหากันเลยนะฮะซึ่งวิธีการหาของเขาเนี่ยค่อนข้างจะง่ายดายมากเลยนะอย่างแรกเลยนะฮะทำการรับ quest มาก่อนเลยนะซึ่งผมแนะนำให้คุณเนี่ยรับทั้ง2ตัวเลยนะเพราะมันอยู่ใกล้กันมากกับไอ้2ตัวเนี้ยก็รับมาเลยนะฮะเราจะแบบซ้อนทั้ง2ตัวภายในคลิปเดียวเลยนะเอาละกดมาปุ๊บแล้วก็พอเริ่มมานะฮะก็ให้คุณเนี่ยทำการ warp ไปที่ตัวของ shop ก่อน และหลังจากนั้นนะฮะก็ให้ทำการวิ่งมาที่ข้างหลังไอตัว cameraman ตรงนี้นะวิ่งเข้ามาข้างหลังแล้วก็ทำการโดดตึกลงไปตรงนี้ฟึบ แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ทำการเดินต่อไปนะฮะเดินให้จนแบบสุดซอยเลยนะ และหลังจากที่มาสุดซอยแล้วนะฮะให้คุณเนี่ยทำการโดดลงมาตรงที่ตรงนี้นะโดดมาปุ๊บแล้วก็หันหลังมาเข้าไปตรงนี้นะฮะแล้วก็เข้าไปตรงนี้นะ ซึ่งพอเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณหันขวาไปนะฮะคุณจะพบกับนี่เครื่องจักรอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะที่แบบค่อนข้างจะดูยิ่งใหญ่มากเลยนะก็การทำงานของเครื่องจักรนี้นะฮะก็คือให้คุณเนี่ยทำการปรับอีโมจิตรงนี้นะฮะให้เป็นตามที่มันถูกต้องนะแล้วคุณก็จะได้ทั้ง2ตัวนี้ไปซึ่งเรามาเริ่มที่ Berserker Mutant ก่อนเลยนะฮะโดยอีโมจิที่เขาต้องใช้เนี่ยก็คือตามนี้เลยนะก็คืออย่างแรกเป็นหน้าแบบหน้าแลบลิ้นนะนี่ประมาณนี้แล้วก็ลำโพง อีโมจิจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะต้องแบบใช้ความพยายามนิดนึงโอเคได้แล้วก็ ต่อไปเป็นหน้าแบบ เวอร์อะ <laughs> หน้าแบบตาปีอะ โอเคหน้านี้ใช่ไหมใช่แล้วพอเสร็จแล้วนะฮะก็ให้คุณเนี่ยทำการเข้าไปที่เครื่องนี้เลยนะและจากนั้นก็ทำการกด submit ไปเพื่อให้ มันเกิดการทำงานสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วเราก็จะตายนะกดไปปุ๊บเรียบร้อย เราตายแล้วนะฮะแล้วก็ได้แล้วได้ไปแล้วBerserker Mutant นะก็นี้นะฮะคือการได้ Berserker Mutant นะถือว่าง่ายมากเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่ Buzzsaw Mutant กันบ้างก็คือให้กลับมาที่เดิมนะเดี๋ยวเราเกิดใหม่สักครู่หนึ่ง เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมบั๊กเหรอทำไมผมเลือดหมดแล้วแต่ไม่ตายวะเนี่ยเดี๋ยวนะจู่ๆก็รอดเฉยเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะฮะเอาเป็นถ้าเกิดคุณตายนะให้คุณเนี่ยทำการเดินกลับมาที่นี่อีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้อะไรระเบิดช่างมันแล้วกันก็อันที่2นะฮะคือ Buzzsaw Mutant นะซึ่งก็ต้องใช้อีโมจิตามนี้นะฮะก็คือเป็นลูกแก้วก่อนนะ ลูกแก้วก็นี่ลูกแก้วแล้วก็ หน้าแบบ หน้าวิงนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรเป็นแบบกระพริบตา โอเคประมาณนี้เมื่อกี้เอาละเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปนะฮะเป็นหน้าโกรธนะหน้าแดง นี่อันนี้หน้าแดงนะฮะพอเสร็จแล้วก็เข้าเครื่องไปเลยนะแล้วก็ submit ไป แล้วเราก็จะได้ Buzzsaw Mutant มา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เรียบร้อยนะฮะ ตาย นี่ฮะ ได้มาละ Buzzsaw Mutant แล้วก็รอบนี้ผมตายจริงใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าจะเดินได้แล้วนะ ใช่ ผมตายจริงแล้ว โอเค เอาล่ะ แล้วนั่นก็คือวิธีการหาทั้ง 2 ตัวนะฮะ ก็คือการแบบปรับอีโมจิให้มันตรงตามที่เกมมันกำหนดไว้นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะฮะ เอาเป็นว่ามารีวิวกันเลยนะ ก็ตัวแรกนะฮะ ขอรีวิวเป็นตัวของนี่ Berserker Mutant ก่อนเลยแล้วกันนะ ซึ่ง แค่ดูในรูปมันก็หลอนแล้วนะฮะพอมาแบบมาจริงที่โคตรหลอนเลยนะ แล้วก็วิ่งได้ใช่ไหมเนี่ย ใช่นะฮะ เป็นท่าวิ่งแบบท่าวิ่งแปลกๆนะ แล้วก็วิ่งบน speed ปานกลางนะ ไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ช้ามาก แล้วการโดดล่ะ ก็ถือว่าโดดสูงอยู่นะ สูงแบบพอๆกับพวกแมงมุมมั้งจำไม่ได้เหมือนกัน อ๋อแล้วก็ตัวนี้นะฮะมี jetpack ด้วยนะ ก็สามารถบินได้เหมือนในพวกไททันเลยประมาณนี้ แต่ว่าบินค่อนข้างช้านะ แล้วก็ skill ของเขานะฮะคือการ slam นะ ก็คืออ๋อเป็นการแบบทุ่มแบบทุ่มมือลงไปนะ เป็นการทุบอะประมาณนี้แล้วก็มี stomp ด้วยกระทืบ นี่ <laughs> กระทืบแบบดู soft มากเลย ไม่ได้มีความรุนแรงเลย เอาล่ะประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวของ Buzzsaw Mutant ก็เป็นแบบ mutant ใช้แบบใช้เลื่อยใช่ไหมดูจากภาพแล้ว นี่ฮะ นี่คือหน้าตาเขานะโคตรเท่เป็นแบบเสื้อดำแล้วก็มี saw อ๋อเป็นการแบบ ใช้แบบใช้เลื่อยจ่อเข้าไปใช่ไหมประมาณนี้ แล้วก็วิ่งเร็วเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็มีแอนิเมชันการวิ่งที่หลอนพอๆกันเลยนะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับสองตัวนี้ก็ไม่ได้มีวิธีการหาที่ยุ่งยากมากมายนะ ก็ถือว่าหาง่ายดีแหละ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะว่าหลังๆมานี้แต่ละตัวนี่คือแบบวิธีการหาค่อนข้างจะ adventure มากเลยนะ เอาล่ะก็ถ้าใครมีความเห็นยังไงนะฮะก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย